แป๊บหนึ่งกูจะลองตีพีเอฟ เอาทำไมบินไม่ได้วะเดี๋ยวกูฝึกอยู่พีเอฟมึงอย่ากดดันกูไหน
ลุงเอคอ
เกือบตาย
ทีมุมหา10 นาที
เกือบเลยไอ้สัตว์แม่ง
โลวีนให้ไอ้นี่ตีคนตีว่าท้อท้อแล้วคนนี้ท้อกว่า
แป๊บหนึ่งกูจะลองตีพีเอฟ พร้อมยังมันตีไงวะน้อง
ดี้ตอยเล็ต Skibidi Toilet สกิเต
เขาตีกันยังไง วะ
Skibidi Toilet Skibidi Toilet
เขาตีกันยังไง วะ
Skibidi Toilet Skibidi Toilet
เดี๋ยวลุงเอฝึกการตีก่อนน้องเดี๋ยวลุงเอฝึกก่อนเดี๋ยวกูตายน้อง
แพ้
ปลดเกาะ เดี๋ยวกูตาย
ลุงเอ
เอาทำไมบินไม่ได้วะครับ
ลุงเอคอสเป็นจงกรหล่อมากครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกูฝึกอยู่พี่เอฟมึงอย่ากดดันกูเอาทำไมกูบินไม่ขึ้น
จงกรคแม
เอฟอยู่ไหน เกือบตาย
IRRA หลังคาบ้านกรูมาเก็บด่วนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบ้านเอ๋อ สูตรแบบนี้ เน็กไทยแบบนี้ ทรงแบบนี้ จงกรเครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักลุงเอ
ดีนะ ดีนะไอ้เหี้ยดีนะรองเท้ามีการตกไอ้สัตว์
พูดกันสนุกปอนลุงครับกับคำว่าให้น้องไก่เข้าเคลียร์
เดี๋ยวแป๊บนึงน้อง
คอสเป็นพระเก่าหรอครับ
เฮ้ยโดนอยู่
แอสินาเดียว
เฮ้ยเมื่อกี้กูตีไม่โดนอีกเหรอมันตีไงวะน้อง
สวัสดีผมมีความสุข
เดี๋ยว ขอบคุณมากครับเดี๋ยวกูฝึกอยู่ <laughs> กูฝึกอยู่ใจเย็นๆทุกคนใจเย็นๆอย่ากดดัน
นี่มันนี่กับพัดดีไมครับ
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ว้าว
ตีโดนแล้วทำไมมันไม่ได้กลับอะน้องโดนนั่นน่ะ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมเยี่ยว
ลุงเอต้องไปหาไวนั่นก่อนน้องลุงเอต้องไปหาไวอะไรนะไวบันน่ะ
จงกรหรือจงอางครับ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ลุงเอครับแต่งเป็นจงกรหรอครับทำไมผมมองเป็นจองกุ๊กยิ่งเมื่อวานใส่หมวกคิดว่ามาริโอ
เดี๋ยวแป๊บนึงน้อง
คอสเหมือนมากครับหัวลูกชิ้น
เดี๋ยวเบียบเดี๋ยวเบียบเบียบมึงอย่ากดดันกูเบียบ
คลาสเรียนภาษาไทยวันนี้ท่องตามนะคะนักเรียนกวด
เดี๋ยว
เอ อย่าด่าลุง มาดริดอับ
เดี๋ยว
กับเรน
อีเหี้ยเดี๋ยว
ลุงเอครับขอกำลังมอจอหน่อยครับพรุ่งนี้ผมให้คีโมวันแรกตื่นเต้นและกลัวมากครับรักนะครับ
ครับ ตียังไงวะไอสัตว์กูตีไม่โดนเลยเหี้ยอะไรวะเนี่ย ลุงเองตีไม่เป็นนะน้อง
สอนผมแปรงฟันยังไงให้หล่องเหมือนเซ็กไทยหรอครับขอแบบมีสูตรเพิ่มฟันหอมหอม
เดี๋ยวลุงเอถามพี่กายก่อนต้องเปลี่ยนเสื้อก่อนตีอ๋อ
ลุงกิตอกลากินมา ลุง
เดี๋ยวนะ
ผมชอบแอบดู
อ๋อคลิกขวา อ๋อเข้าใจแล้วคลิกขวาคลิกขวามันเปลี่ยนเสื้อ
ยิ้มให้ดูหน่อย
เข้าใจแล้วลุงเอเข้าใจแล้ว
เอครับขอโทษที่ด่าลุงว่าไอเอ้ยมาช้านะครับพอรู้เหตุผลแล้วเสียใจด้วยกับทีมงานเป็ด ไอ้อ้วนไอ้โง่
เข้าใจละกูเข้าใจละกูเข้าใจละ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 คลิกขวาเดี๋ยวขอซ้อมก่อนเข้าใจละเข้าใจแล้วอย่าเพิ่งกดดันไม่เดี๋ยวลุงเอลองกับพี่กายเดี๋ยวลุงเอลองกับพี่กายลุงเอลองกับพี่กาย เอเข้าใจแล้วเอเข้าใจแล้วจริงไอ้สาระเลย
ผมรักลุงเอนะครับชอบดูมากอยู่ต่อไปนานๆนะครับ
ขอบคุณมากครับ
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมนุดมิด
เอาพี่กายอยู่ไหนอะ
สภาวะไร้สติแต่มีสตังเอาไล่อยู่มีสตังแต่สุดจะไร้สมองหน้าตาก็ไม่
เดี๋ยวกูซ้อมก่อนเนาะ
ข้อเทพตา
อะไรวะเนี่ยเหี้ยแม่งตกตึกตายกูวะเดี๋ยว
เหนื่อยมากครับ
เฮ้ย
บอกโบนัสให้หน่อยว่าฟลุกชอบนะครับ
โบนัสฟลุกชอบ
ยกมือขึ้นคุณมีหมายจับผมขอจับกุมคุณในข้อหาฟันเหลืองเกินกว่ารัฐบาลกำหนด
สมองกู
สี่เหลี่ยมเอเยลโล
สมองกูประมวลผลไม่ทันเนาะ
ลุง
มันต้องทำอะไรก่อนวะเดี๋ยวนะลุงเอเข้าใจแล้วแต่ลุงเอยังไม่นี่น้องยังไม่ชำนาญอ๋อมันต้องใช้เลขมันหมุนลูกกิ้งอะยากกว่ามันต้องใช้เลขนะน้องรู้แล้วมันต้องใช้เลขในการ
นี้ลุงเอคอส
ลุงเอรู้แล้วมันต้องใช้เลขนะครับบินขึ้นไปกด3คลิกขวาแล้วกด2ตีเข้าใจละเข้าใจละบินขึ้นไปกด3คลิกขวากด2เตรียมค้อนแล้วก็ตีอย่างนี้ อย่างนี้ใช่ป่ะลุงเอเข้าใจละกด1ก่อนเพื่อบิน กด1เพื่อบินปุ๊บอย่างนี้
ลุงไม่เหมาะกับคำว่าผู้เล่นฟ้าประธานหรอกครับ
ทำไมอ่ะ
กับเหลืองประธานมากกว่าเสียบสี
กด1ไม่ใช่เหรอ
ลุงเอ
ใช่ไหมเนี่ย ปุ๊บบินเปลี่ยนปีกเปลี่ยนนี้แล้วก็
คิดว่า
ประมาณนี้
เหมือนจงกร
ประมาณนี้ใช่ป่ะไม่ใช่หรอ ใช้ผู้แล้วเล็งก่อน
หน่อยครับ
ใช้ผู้เล็งด้วยเหรอวะเดี๋ยวนะกูงงอ่ะ เดี๋ยวกูงงกับ step อยู่น้องไม่ใช่เหรอ เล็งก่อนด้วยลุง
คำถามมูลค่า
อ๋อต้องเล็งขึ้นไปแล้วเล็งก่อน
นะครับ
อ๋อขึ้นไปแล้วเล็งเดี๋ยวนะซ้อมก่อน
เอากันท่าไหนครั้งแรก ถูก
เดี๋ยวขึ้นไปแล้วเล็งก่อน
จงกรหรือจงอางสภาพแพร่แม่แม่ยกไม่ไหว
อ๋อประมาณนี้ป่ะประมาณนี้ป่ะประมาณนี้ป่ะแต่เปลี่ยนเป็นค้อนแล้วตีเลยใช่ป่ะ ต้องเล็งแบบเมื่อกี้ป่ะประมาณนั้นป่ะเมื่อกี้ ประมาณนี้ประมาณนี้เข้าใจละ โอเคกายถือโทเทมอยู่
ขึ้นไปถึง 40% เลย
ไม่ใช่กายถือโทเทมอยู่เข้าใจแล้วแป๊บนึง
R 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 O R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 
กูจะไม่เล็งอะน้องรีบถอดปีกใช่ไหมบินขึ้นแล้วรีบถอดปีกเข้าใจแล้ว
สวัสดีค่ะน่าจะเอ
ใส่ปีกกด spacebar เพื่อบินเปลี่ยนผู้อ๋อเล็งเป้าใช้ผู้เหรออ๋อ เข้าใจละ ทำไมกูบินเร็วจังวะน้อง
อ้วน นี่จงกรหรืออังกอร์ครับเสมือนลุงเอวิปริตแปรปรวนทันใด
อ๋อแต่ อ๋ อใช้ผู้ในการเล็งเข้าใจละ
ถ้าใส่ไฟผู้ชายกระดา
เดี๋ยวกูบินสูงๆก่อนดีกว่า กูต้องบินสูงๆหน่อย
แทนที่เธอจะเลือกหายใจแต่กลับเลือกหายไปจากเราแทน
เดี๋ยวนะ
ท่อเทพเจ้าอ้วน
ไอ้เฮีย พี่เอฟทำได้ป่ะพี่เอฟ
ผู้หญิงลุงว่าแปลกๆไหมครับยุ่งเรื่องของกูจริง
เดี๋ยวกูดูพี่เอฟดิ เดี๋ยวกูจะรู้ด้วยพี่เอฟเป็นยังไง ไอ้เฮียทำไมมันเร็วจังวะ
ลุงครับโลกนี้เลยผมดูลุงแล้วมีสันวันเกิดเพื่ออ่อนผมให้หน่อยครับชื่อเต้ครับ
สูงไปเหรอ
เฮ้ยไอไอไออะไรหน่อยดีสักกูดูงัวดงจริงมันช่างแตกต่างกัน
เอสลับเกาะไวไป อ๋อสลับเกาะไวไปมันทำให้ตกเร็วเหรออ๋อ
ลุงเอบอกรักลุงบอก
ลุงเอไปสลับเกาะไวไป
ลุงเอคุณ
ลุงเอสลับเกาะไวไปนะครับ
แกง
เอสลับ <laughs> กูจะรั่วพี่เอฟ
ถ้าลุงเอเจอโจรผมมีวิธีการป้องกันตัวลุงเอกระโดดเอาอดี5
พี่เอฟหนักกว่ากูอีก
5 5ลุงขนมนา
โอ้ยกูลืมกดพูดตอนมันเล็งอ่ะ อ๋อเข้าใจละ
ลุงเอครับหลบกระสุนให้ได้นะครับชึบชึบมิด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 มิโอดนุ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 ด
กูไปถอดปีกก่อนเล็งผู้มันก็เลยตกก่อน ใช่ป่ะ ใช่ป่ะลุงเอไปถอดเกาะก่อนทีนี้ผู้มันก็เลยเล็งไม่ได้กูไปสลับปีกก่อนแล้วทีนี้มันผู้มันเลยเล็งไม่ได้
ไลฟ์นี้อารมณ์เหมือนลุงเอมา ขอกำลังใจไฟนอก ลุงครับไม่ทราบว่าตอนที่ท่านพ่อโอดินส่งค้อนมาให้ท่านไม่ได้ส่ง
เมื่อกี้ทันแล้วนะประมาณนี้เมื่อกี้ทันแล้วนะครับแต่ลุงเอยังไม่ได้กดตีเพราะลุงเอยังซ้อมอยู่เมื่อกี้ได้แล้วแต่ลุงเอไม่อยากตีก่อนเดี๋ยวทีนี้จะตีแล้วนะ
ครับ อยากเป็น
มาทีนี้แหละ3 4
โอโอกูนาพลุขึ้นฟ้าจากนั้นพลุเข้าหาคนตอนไกลถึงค่อยเปลี่ยนกรอดแล้วตีทำเร็วๆ
ประมาณนี้แต่กูตีไม่โดน
รับเลี้ยงตะภาพนำ
ประมาณนี้ สองทีเริ่มสลับทันแล้วนะใช่ไหม
เล่นไม่เป็นก็เอาโยนคุณโอดินเถิน
ใช่ไหม ถือว่าสลับทันแล้วถูกไหมเมื่อกี้ประมาณนี้ประมาณนี้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วแป๊บนึง
กัน เพราะทำตัวแบบนี้ไงครับเทนเลยหนีไปมาดริด
เฮ้ยกูกดผิดกูกดผิดเดี๋ยวกูกดผิด
ลุงเอเงยหน้าหน่อยค่ะ อือหือขนาดเงยหน้าร่องคางยังชัดเลยค่ะ
อุ้ยกดลืมกดลืมกดลืมกดไอ้เหี้ยลืมกด อ๋อกูรู้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือตอนเราขึ้นรักพี่เซฟนะครับตอนเราขึ้นไปอยู่ข้างบนน่ะเราอย่าไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องรีบถูกไหมเพราะตัวมันลอยอยู่
บอกรักครับ อะไรสอกติ๊กตอกเฉลย
คือกู ไปรีบ
อเล็กซานเดอร์อาร์โนลีฟลิเวอร์พูลแอนโกทูเรอัลมาดริด
ตอนเราลอยอ่ะ ตอนเราลอยอ่ะเราไม่ต้องทำอะไรก่อนเล็งก่อนไม่ใจเย็นๆแล้วเล็งถูกต้องไหมตอนเราขึ้นไปอ่ะตัวมันลอยอยู่แล้วเราก็แค่เล็งผู้แล้วเราค่อยสลับตอนผู้มันพุ่ง
เลียวหัวจัด ลุงลืมไปต่อยกับปีเตอร์เดนแมนจะไปต่อยกับปีเตอร์เดนแมน
ใช่ไหม คือลุงเอ ขึ้นไปปุ๊บแล้วลุงเอรีบเกินมันก็เลยแบบไม่ทัน
กูเห็นมุงบอกเข้าใจ
มันต้องฝึกนิดนึงมันต้องฝึกนิดนึงเนี่ยตอนเราลงไปมันจะมีเวลาให้เราลอยตัวอยู่ อย่างนี้
ลุงเอครับบอกจารุวิทย์กอให้หน่อยครับว่าอย่าเบลอให้มากเดี๋ยวโดนหลังเอ้ยหลังแหลมครับ
ครับ เดี๋ยวลุงเอใช้สมาธิแป๊บนึงน้องลุงเอใช้สมาธิลอง
เอไม่ใช่ทอร่างเด็กเอคือทอร่างงัว สภาพทอแบบนี้กูว่าเป็นได้แค่ตัวถ่วงอเวนเจอร์เผลอๆอเวนเจอร์เขายังไม่รับทอร่างบวมน้ำ
ไม่ใช่ครับ มึงอย่าเพิ่งพูดก่อนนี้น้อง ลุงเอสลับปีกยังไม่ถนัดไงน้องลุงเอไม่ค่อยบินบ่อยไงปกติ
อาการหิวรีลองจิบสักเป๊กไหม
เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวลุงเอใช้สมาธิแป๊บนึงน้อง
เข้าใจหลายรอบแล้วครับไองัว
ประมาณนี้ประมาณนี้
ลุงครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
กายฝึก10 นาทีก็ตีโดนแล้วนี่หรอคนที่คู่ควร
พระเอกมักจะไม่เก่งตอนแรกน้องโอ้ยกดผิดลืมกดไอ้นี่ พระเอกมันแรกๆพระเอกอ่ะมึงเคยเห็นนารูโตะอยู่ดีๆฝึกครั้งแรกเก่งไหมนารูโตะมักไม่เก่งนะพระเอกอ่ะ กลัวพระเอก
เตรียมหมายสี่เหลี่ยมลุงเอจุเละ
มา รอบนี้แหละพระเอกจะเป็นจูนินให้ได้
บอก
รอบนี้ได้เวลาใช้พลังจูนินแล้วน้องเป็นกำลังใจพระเอกหน่อยเป็นกำลังใจพระเอกหน่อย
เอดู
พระเอกจะบินแล้ว3 4 ว้าว
ลุงเอลานึกถึงวงไม้
ทำไมอ่ะ
เข้าใจแต่ทำไม่ได้ไอ้เหี้ย ตัวตุ่นหัดบิน มีวิธีอยู่ง่ายๆ1 บาท
ใจเย็นๆกูสอบจูนินอยู่น้องเนี่ยอันนี้คือคาคาชิเนี่ย
กายหงิดหาคอน20 ชั่วโมง คลิปเดินเซ็นทรัลผมตอนเปิดฮาแลนด์โชว์ไทม์ใกล้ได้ยังครับ
โอ้โหไอสัตว์ กูไม่ยอมเล็ง
ดีครับลุงมอย
อ๋อกูไม่ได้เล็งผู้อีเหี้ยกูต้องเล็งผู้ที่ตัวคนเลย
ต้องอกสตีเวนสตีเวนเจอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเสียเอฟันทองคูวอยอคูวอ
อย่าให้รู้นะว่ากายดูอยู่อ่ะแม่งหัวเราะกูอยู่เนี่ยอย่าบอกอย่าให้รู้นะ คาคาชิดูกูอยู่อย่าให้รู้นะคาคาชินั่งดูกูแล้วหัวเราะใหญ่เนี่ย แป๊บนึงกูไม่ได้เบียวน้องกูไม่ได้เบียว แป๊บนึงแป๊บนึง3 4
งัวก็คืองัวนะคะลุงจะแกล้งเป็นแพะมันก็ไม่ได้นะคะ กรุเห็นบอกแปบนึ่งตั้งแต่เมื่อแล้วตอนนี้ยังแปบอีกหรอเย
ตอนมันลงมันเร็วอ่ะน้อง ตอนมันลงมันเร็วอ่ะ กูสลับไม่ทันอ่ะ
เป็นกำ
หมิ่นประมาทกูเหรอ
วันนี้เอจะบินได้ก่อนจะเป็นพญาฟินิกซ์กะต้องเป็นไก่ทอดหาดก่อนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมกูเป็นนกอินทรีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมอย่าทอ8 โมงมันก็ยังคงตีไม่
มึงหมิ่นประมาทกูเหรอ มึงหมิ่นประมาทกูเหรอไอ้เหี้ย ไม่ใช้พูดได้ไหมน้อง ตอนบินลงไม่ใช้พูดได้ไหมอ่ะ
กระสวยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตักเลียเลีย
ไม่เรา ตอนเราลงอ่ะเราไม่ ต้องชี้ผู้มาด้วยเหรอเราต้องจิ้มผู้มาด้วยเหรอตอนเราลงอ่ะ อุ้ย
รับข้อมูลที่ท่านกล่าวแล้วหรือยัง
อุ้ยพี่เอฟตีได้วะอุ้ยพี่เอฟทำได้ มึงเก่งจังวะพี่เอฟอีพี่เอฟตีได้วะน้องเอฟฟุกเอฟฟุก
ตาย
เอฟฟุก เอฟฟุกอีเหี้ย เฮ้ยบอกกายไปยืนตรงอื่นก่อนนี้อีเหี้ยพี่เอฟมาตรงนี้3 4
ไปดูใน YouTube ดีลุงเอเขาทำยากมากเครื่องหมายเอ้ย
กูตีไม่โดนไอ้เหี้ย
เอสูง
อ๋ออย่าตรงๆอ๋อ
ลุงเอครับนักรบอาจจะขนาดเป้านิ่งยังตีไม่โดนถ้าตีเป้าเคลื่อนที่น่าจะไม่มีหวัง
เออมึงแรกๆน้องมันแรกๆไอ้เหี้ยกูฝึกใช้อยู่น้องใจเย็นดิ
ลุงเอชอบกินนารีแล้ววัน
กูสอบจูนินอยู่เนี่ย มันต้องลงแบบโฉบมันต้องลงแบบแนวราบกูชอบลงแนวดิ่งมันก็เลยดูเร็วเข้าใจละ มาแล้วกายมันก็เอาตัวมายืนทิ้งไว้อย่างเงี้ยลุงเอจะไปลองกับลังโจรไงน้องพอทำได้แล้วอ่ะ มา ฝึกบินหน่อยเอฟ3 4พลเรือน
ลุงเอสู้ๆนะคะลุงเอทำได้อยู่แล้ว
แต่กูแค่ตีไม่โดน แต่แค่กูตีไม่โดนแต่แค่กูตีไม่โดนนะ
ด่าเนเน่หน่อยครับ
แค่กูตีไม่โดนนะ ช็อตเมื่อกี้นะแค่กูตีไม่โดน
ตัวมากสุดติ๊กตอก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 ดอนเซฟ3ลูกเป็ดแดงตกรอบแอร์มกมายมกมายมกมายมก
ไอ้เหี้ย กูติดนิสัยชอบโฉบลงตรงๆอ่ะ
มา
นิดเดียวไอ้เหี้ยเอ้ย กูต้องฝึกบินให้แม่ดิ่งก่อน โอ้โหแม่ง
นี้ดังมากสุดติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเทรนอเล็กซานเดอร์อาโนทูเรียลมาดริด
เนี่ยประมาณเนี้ยใกล้ละใกล้ละใกล้ละใกล้เคียงแล้วน้องใกล้เคียงละเหมือนกูหัดขับรถเลยสัตว์ตอนนี้กูมี feel เหมือนกูหัดขับรถอะ ทำไมกูเล็งไม่ถึงวะไอ้เหี้ย
ไม่คู่ควรกับค้อนเอาไปทิ้งลาวาทา
กูต้องได้น้อง พระเอกมันมึงเคยเห็นป่ะเวลาพระเอกมันทำเรื่องราวอะไรก็ตามอ่ะพระเอกอ่ะมันจะแบบเฮ้ยทำไมฉันทำไม่ได้วะ ทำไมฉันไม่เก่งพอหรือไง
ลุงอย่ากดตี
ฉันไม่เก่งหรือไงแต่สุดท้ายพอพระเอกทำได้พระเอกเก่งไปเลยอ่ะ นั่นแหละเอฟมายืน
ลุงเอต้องรักพี่เอฟแล้วนะเป็นทั้งกรรมการคู่ซ้อมคู่ฝึกแถมให้กำลังใจอีกเครื่อง
มันไกลไป มันไกลไปใช่ไหมไกลตัวไปไกลตัวไป
ไล่ละละเล่นแล้วเปลี่ยนเป็นเกราะแล้วตีให้โดนครับ
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละมาละมาละ ใกล้ละใกล้ละ
ฝากบอกเพื่อนผมหน่อยว่าน้องเยิ้มอัง เจินกะฮุก
ใกล้ละใกล้ละ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
เมืองเปลี่ยนเป็นเกราะเร็วเกิน มันจะไม่พุ่งต่อลองตีแบบไม่เปลี่ยนให้เข้ามือก่อนก็ได้ขวย ลุงคือเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคนดูดิ่งแล้ว สมาธิก่อนตอนนี้สัก30 วิดูได้แน่นอน ของจริงเป้าอยู่ไม่นิ่งนะลุง
เดี๋ยวกูกำลังฝึกนิ้วอยู่ดีน้องมึงใจเย็นดี
แองกาจะบู้เลยทนดูงัว ลุงเอเคอร์สวัสดีครับวันนี้
โอ้ยกดผิดไอ้เหี้ย
กายหา20ชั่วโมงฝึก10นาทีมุงหา10นาทีฝึก20ชั่วโมง
ชิบหาย
I love my job I love my job I love my job
เกือบเลยไอ้สัตว์แม่ กูเป็นนิ้วไปค้างที่หน้าไอ้นี่เนาะ
เฮ้อละสงสารพี่เอฟว่ามายืนให้ไอ้นี่ตีคนตีว่าท้อแล้วคนยืนท้อกว่า
เอา กาย
พวกมุงจะว่าลุงเอทำไมวะลุงแกฝึกอยู่เดี๋ยวแกก็โกรธ
ไอ้กาย ของกูหมดเลยกาย
เดียว
ไอ้กาย เฮีย
พ่อส่งแล้วน่าจะบินยาวจบไลฟ์ไฮเว่น
ไอ้เฮียกายกูพิมพ์อยู่ ไอ้เฮีย
เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหมือนเดิม
ไอ้เฮียของกูหมดเลยน้อง
ตาหลุดน้ำหนองระเบิด
ไอ้เฮียก็ โอ้โห หมดตัวเลยของกูอย่างตึงเลยเฮีย หมดเลย โอ้โห
โอเคครับคนดูเดี๋ยวมันจะหาของใหม่แรงรับยอดต่อ
ไม่ใช่น้องไอ้เหี้ยกูกำลังจะพักเกมแล้วพิมพ์บอกมันว่าอย่าพึ่งนะ
ทำถูกต้องแล้วครับ
ของกู หมดเลย
EP 1
โอ้โห ทั้งค้อนทอทั้ง netherite option เกือบเต็มแล้ว
ขึ้นมาใหม่ได้
โอ้โห หมด ไอ้เหี้ยหมด รู้สึกผิดนี่รู้สึกผิด แม่ง netherite ไม่พอหรอก15 อัน
ก็กลับมาได้งัวเรียกพ่อ
ปีกูอีกเหี้ย ไม่เหลือเลยเหี้ยหมดเลยกาย
หมดเลย
กูกำลังจะฝึกจะตีได้อยู่แล้ว
สุดยอดมากครับลุงเอครับว่าใช้ใหม่ของได้ว่าฟูฟูลูกอีฮี
เหี้ยบุ๊บเดียวของหายหมดเลย ไม่ใช่เนาะกูกำลังบินตีมันอยู่ ไอ้กาย ไอ้เหี้ยมึงเป็นแผนมึงเนี่ยมึงเห็นกูมีค้อนแล้วมึงก็ทำลายกู ไอ้เหี้ยหมดแล้วไอ้แม่งไอ้เป็ดรู้ไอ้เป็ดหัวเราะตายเลยไอ้เหี้ย